เดี๋ยวนี้มันเป็นคู่หูคู่ฮากันแล้วดากคำเป๋อนี่ ชิซุกะกับดากคำปิ๊ดไอ้ไม่ใช่พันธมิตรเอายังไงฮะไหนยกมือก่อนเอาเร็วเฮ้ยเอา
ก็มาไอ้ดำก็มาวัน
มาเหรอ เฮ้ยโหดูชิซุกะอะไรของมึงเนี่ยฮะ นะ ชิซุกะไม่พอดูมึง ดู นมยายานไปไหนนะแม่ ยานอย่างกับแม่วัวเลยดูแน่ เอายังไง แบ่งกันคนละอันไปเลย จัดไปแน่ ไป คนละอันเฟี้ยวฮะ แบ่งๆกันอย่างเงี้ยนะเฟี้ยวเนี่ยเอาไปเอ้ยโอ้โหแม่งแดกโลบด้วย ไอ้ดาคำปิดเหลืออยู่จึงนึงอย่างเงี้ย ดาคำปิดเลยนี่ไป เยอะหน่อยดาคำปิดเอาไปดาคำปิดก็ไปอันนึงเร็วจะได้ให้ชิซุกะไว้ อ๋อมันร้อนด้วย ถึงก็คายโอ้โหแม่งมึงร้อนมึงก็เสร็จแล้ว เอายังไง เสร็จเรียบร้อยชักช้าดาคำเป๋อจัดไป ใครเร็วใครได้ฮะเฟี้ยว